สวัสดีค่ะ วันนี้มาออกตลาดนะคะ แถวพันท้ายโคกขามนะคะ อยู่หน้าร้านนี่ของพี่ที่ชื่อว่าอะไรอะลูกปลาซาลอน <laughs> ต้องขอขอบคุณนะคะที่ให้หน้า เริ่มเลยวันนี้มาอยู่กับ top sales นะคะ เซลล์หลินนะคะอีซูซุนครหลวงหรือเรียกอีกอย่างว่าโดเรมี่นครหลวงจ้า อันนี้เดินไปไหนอ่ะพี่หลิน ทุกคนแล้วเราก็พกนี่งาน Motor Expo มาด้วยนะคะ พร้อมนามบัตรให้แม่ค้าพ่อค้าที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรถใหม่กันในวันนี้นะคะ นี่นะคะมาถึงร้านลูกค้าแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่จ้ะ ตั้งแผงแล้วทุกคน เพราะว่าลูกค้ากำลังจะเดินนะคะ ช่วง5แต่คนนั้นที่บอกว่าเป็นท็อปเขาก็ให้จับจองแผงน้ำมัน